สวัสดีค่ะป้าบัวเก็บพริก ไว้แล้วเนาะวันนี้ก็จะมาเพาะพริกค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เอาไว้ปลูกช่วงหน้าฝนค่ะเนี่ยค่ะพริกกะเหรี่ยง ทำไมป้าบัวถึงชอบปลูกพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันไม่ดกเหมือนพริกสร้อยพริก จินดาพริกไส้ไก่อะไรพวกนั้นมันจะ ดกนะคะ แต่ ป้าบัวปลูกพันธุ์เนี้ยกะเหรี่ยงเนี่ยเข้าทนต่อโรคและก็ไม่เป็น โรคกุ้งแห้งค่ะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยไม่เป็นลูกโรคกุ้งแห้งค่ะ ปลูกง่ายทนต่อโรคทนต่อแล้งค่ะป้าบัวก็เลยชอบค่ะเนี่ยค่ะเป็นความชอบส่วนตัวพริกกะเหรี่ยงเม็ดสีส้มค่ะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็จะมาเนี่ยค่ะเพาะใส่วงล้อใหญ่วงล้อนี้เมื่อก่อนปลูกผักบุ้งค่ะเก็บผักบุ้งไปผัดแล้วอร่อยมากค่ะวันนี้ก็จะมาเพาะพริกเนี่ยค่ะ แล้วป้าก็จะทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดใส่ครกแบบนี้ค่ะ ตำเลยค่ะ ทำอะไรแบบเร่งด่วนค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะตอนนี้เนาะเดือนเมษาแล้ว ค่ะ พฤษภาเราก็ฝนตกลงมาเราก็ปลูกได้ค่ะ นี่แหละเป็นวิถีของคนโบราณก็จะทำแบบนี้แหละค่ะช่วงเมษานี่ก็จะเพาะพริกเนาะเพาะพริกเพาะมะเขือไว้ไว้ปลูกช่วงหน้าฝน แล้วเราก็จะมี พริกไว้กินค่ะเป็นพริกสดพริกแห้งค่ะเมื่อเม็ดแก่เม็ดแดงเยอะเราก็มาตากเป็นพริกแห้ง ถ้า ออกเม็ดเยอะช่วงหน้าฝนเขาใช้วิธีย่างค่ะใส่ตะแกรงก่อไฟย่างข้างล่าง ย่างพริกค่ะ เพราะว่าเรา เรามีเล็กๆน้อยๆเนาะเราย่างเนาะ ย่างที่ฝนตกหนักค่ะฝนตกหนัก เรามีพริกเยอะค่ะเราก็มาย่างค่ะ ย่างให้แห้งเลย แต่มันก็จะมีสีดำๆนิดนึงค่ะแต่เรา พริกเราทำกินเองเนาะไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วป้าบัวซื้อพริก แห้งค่ะ พริก สดค่ะพริกแกงพริกป่นซื้อหมดทุกอย่างค่ะ ปีนี้มาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นที่จะปลูกพริก เพาะพริก เพื่อจะเอาไว้กินเองค่ะเอาไว้กินเองค่ะ เพราะว่า แต่ละวันนะเรากินพริกอยู่แล้ว พริกป่นละลายน้ำปลาค่ะพริกแห้งคั่วไว้กินแก้ม แอมนู่นแอมนี่ค่ะพริกแกงค่ะ พริกแกงค่ะ พริกป่นใส่ลาบใส่ก้อยละลายน้ำปลา กินกับ ผักลวกผักนึ่งกินกับนู่นนี่นั่นค่ะเราก็ต้อง กิน พริกอยู่แล้ว ป้าบัวก็จะใช้วิธีตำแบบนี้ค่ะ พริกเอ่อเก็บไว้เมื่อวานเนาะเริ่มเริ่มเหี่ยวละ เริ่มแห้งละ เป็นวิธีของป้าบัวนะคะแล้วแต่วิธีของใครของมันนะคะแล้วแต่เทคนิคค่ะ เอาแบบที่สบายใจเอาแบบง่ายๆค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ตำแล้วเนี่ยค่ะเม็ดพริกออกจาก เมล็ดพริกออกจากเปลือกของเขาแล้วก็เนี่ยค่ะ โรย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 แบบนี้เลยค่ะ โรยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีโรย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 แบบนี้เลย มันติดครกแล้วก็เอาน้ำมาใส่ น้ำมาใส่ เนี่ยค่ะ น้ำมาใส่ เกลี่ยเลยค่ะเกลี่ยเลย เกลี่ยเกลี่ย ดินนี่ป้าบัวก็รดน้ำแล้วนี่ค่ะเกลี่ยเลยค่ะ อย่ามานะคะลูกเดี๋ยวยายทำคลิปแป๊บนึงเนี่ยค่ะ เกลี่ยเลยค่ะอย่ามาลูกอย่ามาอย่ามาครับลูกเดี๋ยวยายอันนี้แป๊บนึงนี่นี่เกลี่ยแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ วิธีเพาะพริกป้าบัว อืม ดินโรยบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเป็นเม็ดพริกเป็นเม็ดมะเขือนี่ไม่ต้อง เอาลงในดินลึกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นดินเก่านะคะดินเก่า ดินเก่า ดินเก่า แล้วก็เป็นอะไรนะ เศษอาหารหมัก เศษอาหารหมักก็เลยมีพวกนี้ค่ะ กระดูก กระดูกไก่ กระดูกเป็ดกระดูกไก่ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้แล้วก็ออกนี่ นี่ออกนะคะ ค่ะ แบบนั้นแล้ว น้ำนางเอกของเราค่ะ นางเอกพระเอกนี่เจ็ดวันแดงค่ะมีใช้ ตลอดใส่ลงไปเลยค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ลดลงไปเลยเนี่ยค่ะ เจ็ดถึงสิบวันเขาก็จะงอก แล้วแต่ แล้วแต่ เนี่ยค่ะ นี่ เราก็จะมีพริกกะเหรี่ยงไว้ปลูกค่ะ นี่มีไว้ปลูกมีไว้กินค่ะ ไว้ปลูกไว้เก็บกินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพาะพริกกะเหรี่ยงไว้ปลูกช่วงเดือนพฤษภาค่ะ พริกกะเหรี่ยงที่ป้าบัวชอบขอบคุณทุกไลค์นะคะทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ